สวัสดีค่ะเนาะคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะเป็น โยคะอาสนะเกี่ยวกับกลุ่มของท่ายืดเหยียดเนาะ stretching นะต้นขา นะส่วนขาค่ะ นะคะเราส่งเท้าไปข้างหน้าค่ะส่งเท้าไปข้างหน้า ความห่างของเท้าเนาะ เท่ากับสะโพกเนาะหรือประมาณฝ่ามือหนึ่งเนาะประมาณฝ่ามือ ดันจมูกเท้าอาร์ชเท้าไปข้างหน้ากด foundation ให้แน่นโคนขานี้กดลงยืดตัวยกอกม้วนหัวไหล่ค่ะการกระดกปลายเท้าวางมือเบาๆค่ะ นะ ความสบายอยู่ที่หัวไหล่ต้นคอท้ายทอยและศีรษะ ลองวางมือที่ขาเบาๆค่ะลองหยิบศอกนะทิ้งศอกลงข้างตัวเลยค่ะ นี่นะคะถ้าเรามองด้านข้างเรามองด้านข้างกระดูกเรานั่งกดลงซิดบนกดลงเรายืดหลังตรงที่นี้เราลิฟสะดือหาแกนกลางเราไม่งอนก้นนี้เราลิฟสะดือหาแกนกลางกดกระดูกเรานั่งดันจมูกเท้าแบบนี้นะคะหงายมือส่งแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวไปข้างหน้าจับปลายเท้าค่ะดันหน้าอกให้หลังตรง ดันอกให้หลังตรงแล้วดึงศอกไหล่ดึงลงทางสะโพก หายใจเข้าลึก หายใจออกงอศอกหน้าอกแนบขา แล้วโน้มศีรษะลงค่ะ ถ้าหน้าอกไม่แนบขา นะสำหรับผู้ฝึกบางท่านที่หน้าอกไม่แนบขาแค่เรายืดท้ายทอยจินตนาการเหมือนเราหม่งศีรษะไปข้างหน้าค่ะ หายใจ กดแขนข้างหูกดโคนขา ยกตัวขึ้นค่ะหายใจออกคลายท่าเนาะถ้ายืดเหยียดเส้นขานะคะจากนั้นส่งเท้าไปข้างหน้าไปต่อนะคะอีกอาสนะหนึ่งเรางอเข่านะคะเราเอาเท้าเนี่ยดันที่โคนขา สะโพกอยู่ที่เดิมสะโพกสองข้างยังอยู่ที่เดิม นะซิดบนกดลงยกอกหงายมือ ส่งแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกบิดเอวไปทางขาซ้ายส่งมือไปข้างหน้า มือจับข้างเท้าข้อเท้าหรือ จับข้อมือค่ะ พับตัวลงค่ะหายใจออกพับตัวลงที่ขาซ้าย เนาะ ประมาณสามลมหายใจหรือบางท่านห้าลมหายใจ ยังกดโคนขาซ้ายนะเมื่อครบแล้วส่งแขนขึ้นยกตัวขึ้นและคลายท่าแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งแล้วงอเข่าซ้ายเนี่ยดันที่โคนขา หงายมือส่งแขนขึ้นหันฝ่ามือเข้าหากัน ลมหายใจออกให้เราบิดเอวไปทางขาขวาส่งหน้าอกส่งมือยาวๆจับข้อมือแล้วพับตัวลงข้างหูแล้วยกตัวขึ้น หายใจออกคลายลง จากนั้นเราขยับนี้นะท่า butterfly นะต่อไปเป็นท่า butterfly เอาเท้าประกบกันแบบนี้จับปลายเท้าชิด เราโน้มตัวไปข้างหน้าเอามือกระทุ้งพื้นยกก้นขึ้นเอาสะโพกนะมาใกล้กับส้นเท้ามากสุดเท่าที่เราไหวจากนั้นขยับที่เข่าอุปมาเข่าของเราเหมือนปีกผีเสื้อ ขยับจนมีเสียงดังเนาะหรือบางท่านขยับได้เท่าไหร่เท่านั้นบางคนอาจจะลอยแบบนี้อย่างนี้เลยเนาะ แต่ มันจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะแน่นอนค่ะทุกครั้งของการฝึกมันจะได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีการขยับนะยืดหยุ่นข้อต่อสะโพก ทั้งนี้ให้เรายืดตัวและยกอกดันหน้าอกไปข้างหน้าลิ้นปี่ตรงนี้ดันไปข้างหน้าขยับที่เข่าจากปลายเท้าชิดค่ะอยู่ในท่าผีเสื้อค่ะ Butterfly Pose ค่ะในท่านี้นะคะภาษาสันสกฤตนะคะพันธโกนาสนะต่อจากท่านี้นะคะเราแบะเท้าเลยเหมือนเราเปิดหนังสือขอบเท้าด้านนิ้วก้อยนี้ชิดกัน ส่งตรงนี้ยืดตัวและดันหน้าอกไปข้างหน้ากางศอกไปด้านข้างส่งหน้าอกไปให้หลังตรงจากนั้นไปไกลสุดแล้วค่อยๆโน้มศีรษะลง เนาะ ใครบางท่านอาจจะวางศอกไว้แบบนี้นะคะใครไปไหวไปต่อส่งมือยาวๆเดินมือยาวๆไปข้างหน้า ยุบท้องม้วนก้นกดสะโพกลงที่พื้นก้นไม่ลอยนะคะเราเดินมือยาวสุดตึงถึงต้นแขนและรักแร้หยิบพื้นขึ้นมาค่ะเนาะความห่างของมือกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึงโยงมือทำมือเป็นรูปถ้วยจากนั้นนะใครไหวเราเปิดรักแร้โน้มศีรษะลงค่ะ นะเวลาที่สะบักไหล่ชิดกันคอจะหล่นลงโดยอัตโนมัติค่ะส่งแรงกระทุ้งจากปลายนิ้วค่อยๆเงยหน้าและเดินมือกลับมาค่ะเนาะประมาณนี้ท่านี้ท่าผีเสื้อค่ะเปิดข้อต่อสะโพก เนาะขยับอย่างนี้เนาะ โอเคนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ โอเคค่ะลองฝึกกันดูนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ จากครูออย ศิรินทร์พรค่ะสวัสดีค่ะนามัสเตค่ะ